ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 12 พฤษภาคม 2564 นะครับเราก็กลับมาอัปเดต ราคาทองคำกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็ยังไงก่อนเข้าเนื้อหาบทวิเคราะห์ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่ว่าเวลามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่ ก็จะได้แจ้งเตือนไปหาท่านนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ จะได้ทำบทวิเคราะห์กันออกมากัน ได้เรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับราคาทองคำนะครับเมื่อวานก็ ลงมา test นะครับเทรนด์ที่เราได้คุยกันมานะครับแต่ว่าทีนี้ในกรณีหลังจากการ test แล้วเนี่ยจะ test แบบนี้ไหม นี่คือ ปัญหาแหละนะครับคือ test แล้วก็ไหลลงมา test ซ้ำซ้ำซ้ำนะครับก่อนไป นะก่อนไป แต่ถ้าเกิดว่ามัน test แล้วมันไปเลยล่ะเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้แล้วเราจะมาวางแผนกันยังไงนะครับทีนี้ ก็เอาเป็นว่าสำหรับแนวรับนะครับแนวรับเราให้กันไว้2แนวนะตรงนี้คือรับตัวที่ลง low ที่ลงมาทดสอบบริเวณนี้ นะครับกับก็คืออาจจะมีการ test แบบลักษณะไหลมากับเทรนแบบนี้อาจจะล้นนิดหน่อยนะครับอาจจะล้นนิดหน่อยนะครับก็ให้รับไว้ประมาณนี้สำหรับแนวรับนะครับสำหรับแนวต้านนะครับแนวต้านมองอยู่2กรณีคือ high เลยนะครับเพราะ high ยังไม่ได้ทิ้งมาไกลสักเท่าไหร่ก็อาจจะเกิดกรอบนี้เกิดขึ้น นะครับอาจจะวิ่งในกรอบราคานี้ก่อนนะครับทีนี้ถ้า break ทางไหน ราคาก็มีโอกาสจะไปต่อในทิศทางนั้นนะครับในกรณีนี้เราให้น้ำหนักไปในทิศทางขาขึ้นซะมากกว่านะครับเพราะราคาเพิ่ง break trend ออกมาบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้ที่ break ออกมาเพราะนั้นราคาอย่างที่บอกครับว่าอาจจะมีการทดสอบก่อนนะครับอาจจะมีการทดสอบอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้ทดสอบจะทดสอบแค่นี้หรือทดสอบรับนี้ก็จริงๆระยะไม่ได้ทิ้งกันเยอะมากนะครับ ระยะก็ไม่ได้ทิ้งกันเยอะมาก ก็ อาจจะตามๆกันแถวนี้นะครับสักหน่อยหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพของ4ชั่วโมงนะครับ ทีนี้มาดูภาพของชั่วโมงนะครับเมื่อกี้4ชั่วโมงเราก็จะเห็นกรอบราคาถูกไหมครับเห็นกรอบราคาแบบนี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าราคาพักกลับลงมาแบบนี้ นะครับ เราให้เทรนนะครับให้เทรนของการพักเนี่ย ลักษณะอาจจะเป็นประมาณนี้เกิดขึ้นได้นะครับในภาพของชั่วโมงนะก็ให้กรอบก็อาจจะถ้าเกิดว่าใครเล่นสั้นนะครับเข้ามาสวนอาจจะใช้ตัวเทรนตัวนี้ครับเป็นตัวประกอบในการเล่นนะครับซึ่งมีโอกาสที่ราคาจะมีการพักฐานแบบนี้ครับ ก็คือ เป็นลักษณะของ sideway down ลงมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นกันเพราะฉะนั้นถามว่าในกรณีที่ 1 ราคาขึ้นมา test ก็ short ลงมาก่อน นะครับถ้าเกิดเบรกก็คือ cut ทิ้งนะครับโดยที่ให้ high ไว้บริเวณนี้นะครับยังคาดว่าราคายัง สำหรับคนเล่นสั้นอยากเล่นเล่นได้แต่ถามว่าคน ถ้าเกิดเล่นเทรนจริงๆนะครับเล่นเทรนจริงๆเนี่ยไม่แนะนำขา sell อยู่แล้วนะครับแต่อันนี้สำหรับคนเล่นสั้นแบบ เล่น เข้าแล้วแบบแท่งสองแท่งปิดอะไรอย่างเงี้ยครับนะก็สามารถที่จะใช้กรอบเทรนตัวนี้เล่นประกอบได้นะครับแต่หลักๆในคนที่เล่นสำหรับ เล่นรอบซะหน่อยหนึ่งนะครับก็ไม่แนะนำในทาง sell เลยนะครับนะก็เพราะว่า ราคาอาจจะเบรกไปเมื่อไหร่ก็ได้ยิ่งถ้าเกิดแบบไม่ได้เฝ้ากราฟไม่ได้อยู่หน้ากราฟเนี่ย ราคาอาจจะหลุดเบรกออกมาได้นะครับเนาะซึ่งถ้าเกิดหลุดไปแล้วแล้วตามแก้ไม่ทันปิดไม่ทันหรือไม่ได้ตั้ง SL เนี่ยอันนี้ก็เรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับเพราะเทรนด์มันเป็นทิศทางขาขึ้น นะครับสำหรับคนที่ เล่นรอบนะครับคนที่เล่นรอบมารอเข้าข้างล่างดีกว่าครับและเวลาที่ราคาลงมาบริเวณนี้ครับเนาะมาวางแผนหาจังหวะเข้าตรงนี้ดีกว่านะครับแล้วก็ลุ้นให้มันเบรกนะครับถ้าไม่เบรกก็ใช้โซนนี้เป็นจังหวะปิดไปแล้วกันอาจจะแบ่งออกมาออเดอร์ปิดสักครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วถ้าเกิดเบรกหลุดก็ปล่อย let profit run ค่อยมาเติมออเดอร์กันอีกทีหลังนะครับแล้วเดี๋ยวหาเทรนหาอะไรก็ค่อย follow กันไป นะครับสำหรับทองคำที่วางแผนเล่นกันหลายวันนะตอนนี้นะครับซึ่งเราติดตามกันมาตั้งแต่ที่มันเบรกขึ้นมาในช่วงปลายอาทิตย์ละว่าอาจจะมีการพักฐานก่อนนะครับเนาะราคาก็ลงมา test เป็นที่เรียบร้อยละให้เห็นละแต่ทีนี้จะซ้ำหรือเปล่า นะ ซึ่งถ้าเกิดมองภาพชั่วโมงมองเทรนตรงนี้ก็มีโอกาสซ้ำแล้ว นะครับ ก็หลุดไม่หลุดเดี๋ยวต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับก็ ติดตามช่องเราไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวหลุดไม่หลุดอัปเดตกันยังไงก็จะได้มาติดตามกันนะครับนะ ก็ สำหรับทองคำรายวันก็ฝากไว้เท่านี้แต่ถ้าเกิดใครเทรดยาวกว่านี้นะครับก็ฝากไปดูบทวิเคราะห์ในรายวันในรายสัปดาห์นะครับก็จะมองภาพรวมที่ยาวยิ่งขึ้นนะครับเป้าหมายระยะยาว แล้วก็เทรนด์ระยะยาวก็จะไปดูที่ บทวิเคราะห์ week ละกันนะครับหรือใครที่ติดตามบทวิเคราะห์รายวันเนี่ยจริงๆควรจะรู้ภาพในระยะยาวไว้ด้วยว่าแนวโน้มทิศทางเนี่ยเป็นยังไง นะครับนะสำหรับทองคำวันนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้แล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เราไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า นะครับแล้วใครสนใจชอบสไตล์วิเคราะห์เราแบบนี้หรืออยากจะเข้ากลุ่มร่วมกลุ่ม ก็สามารถแอดไลน์แอดนะครับที่อยู่บนหน้าจอมาหาเราได้นะครับ เพราะว่าคือเคยให้เป็นลิงก์กลุ่มไปครับแต่ว่า มีผู้ไม่ประสงค์ดีทั้งหลายนะครับพวกแบบปั่นป่วนนะครับแล้วก็เข้าไปแล้วก็ใช้บอทเตะบ้างอะไรบ้างนะครับก็เลยอาจจะต้องขออนุญาตให้ add ไลน์กันสักนิดหนึ่งนะครับก็ยืนยันกันสักหน่อยว่าเป็นคนจริงๆนะไม่ใช่บอทอะไรอย่างเงี้ยครับนะ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในบทวิเคราะห์ของวันพรุ่งนี้ครับผมครับสวัสดีครับ